That we're meant to be.
หลังจากที่มิคาสะใช้หอกสายฟ้าจัดการกับไททันค้อนสงครามลงได้ เธอก็ได้เข้าไปหาเอเรน และขอร้องกับเอเรนให้กลับบ้านไปกับเธอ ในขณะเดียวกัน มากัส ได้ติดต่อไปยังศูนย์บัญชาการใหญ่ เพื่อให้ยกเลิกการฝึกรบ และภารกิจทั้งหมด จากนั้นนำกำลังทหารทั้งหมด สามหมื่น นายเข้าปิดล้อมเขตกักกันลิเบริโอ เพื่อป้องกันการหลบหนีของศัตรู ทันใดนั้นแจนและคอนนี่ ได้นำระเบิดมาทิ้งใส่พวกมากัส ส่วนเหล่าทหารที่อยู่บริเวณนั้นก็โดนหน่วยสำรวจยิงตายจนหมด แจนได้ใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติของเขายิงไปเสียบที่ทหารนายหนึ่ง แล้วเหวี่ยงลงจากตึก ในขณะเดียวกัน แจนได้เห็นการระเบิดในบริเวณกว้าง ซึ่งมันเกิดจากการทิ้งระเบิดมั่วซั่วของฟลอด แจนจึงได้เข้าไปต่อว่าฟลอด เพราะกลัวว่าพลเรือนจะโดนลูกหลงไปด้วย แต่ฟลอดก็ไม่ได้สนใจ แถมยังบอกอีกว่า พวกที่อยู่นอกกำแพงนั้นล้วนแต่เป็นศัตรู ลืมบอกไปว่าฟลอดเป็นสมาชิกใหม่ของหน่วยสำรวจ และเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งจะมีบทบาทในซีซั่นสี่ ส่วนอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติก็ได้รับการอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นใหม่ ซึ่งมันมีลักษณะคล้ายกับของพวกเคนนี่ที่ใช้ต่อสู้กับหน่วยสำรวจในซีซั่นที่สาม แล้วก็มีอีกเรื่องที่ลืมบอกไป นั่นก็คือใบหน้าของมิคาสะ เห็นหลายคนเอาไปพูดกันว่า หน้าของมิคาสะในซีซั่นสี่ ทำไมหน้าเหมือนผู้ชายจัง เออ พอดูดีๆแล้วก็จริงนะ แต่เราก็ยังชอบเหมือนเดิม กลับมาที่เอเรนและมิคาสะ มิคาสะได้ถามเอเรนไปว่า รู้ตัวหรือเปล่าว่าทำอะไรลงไป นายฆ่าพลเรือน แถมยังมีเด็กอยู่ด้วย แต่ดูเหมือนว่าเอเรนจะไม่ได้สนใจที่มิคาสะพูด ส่วนทางด้านไททันค้อนสงครามที่น่าจะตายไปแล้วกลับลุกขึ้นมาได้หน้าตาเฉย ทำให้เอเรนและมิคาสะตกใจไม่น้อยไททันค้อนสงครามได้สร้างอาวุธขึ้นมาเพื่อโจมตี มิคาสะที่เห็นดังนั้นก็รีบคว้าตัวเอเรนแล้วกระโดดหลบในทันที เอเรนที่เริ่มเข้าใจความสามารถของไททันค้อนสงคราม ก็ได้วางแผนการเพื่อกินไททันค้อนสงคราม โดยให้มิคาสะไปเป็นเหยื่อล่อ เพื่อเรียกร้องความสนใจ ส่วนเขาจะเป็นคนสังเกตการอยู่ด้านหลัง แหม ร้อยวันพันปีนี่ไม่เคยเป็นห่วงมิคาสะ กะจะสั่งลุยอย่างเดียว ตัดมาที่โคและกาบิ พวกเขาได้นำร่างอันไร้วิญญาณของอูโดมาหาหมอ แต่หมอไม่รับเย็บ โคจึงสั่งให้กาบิกลับไปหาครอบครัวของเธอ ส่วนเขาจะออกตามมาหาฟานโก้ แต่กาบิไม่ฟัง แล้วก็วิ่งออกไป พอวิ่งมาได้สักพักเธอก็พบเข้ากับขบวนรถขนส่งทหารไปยังสนามรบ ทหารนายหนึ่งได้เข้ามาไล่กาบิกลับไป เพราะมันอันตราย แต่อีเด็กกาบิมันก็ไม่ยอมฟังแถมยังบอกอีกว่ามันก็จะไปสู้ด้วย ในขณะเดียวกัน รถขนส่งทหารก็ได้ระเบิดขึ้น หน่วยสำรวจได้เข้ามาโจมตีทำให้รถขนส่งทหารถูกทำลายจนหมดส่วนทหารที่เหลือก็ถูกไล่เก็บทีละคนเหลือไว้เพียงกาบิคนเดียวเพราะพวกเขาเห็นว่าเธอเป็นเด็กจึงปล่อยไปแต่ก่อนจะไปพวกเขาได้ติดอะไรบางอย่างที่เหมือนกับหลอดไฟไว้บนหลังคาบ้านจากนั้นก็รีบไปสมทบกับแจนแล้วรายงานสถานการณ์ส่วนทางด้านของมิคาสะก็กำลังต่อสู้อยู่กับไททันค้อนสงครามแต่ไททันตัวนี้ไม่เหมือนกับตัวอื่นๆไม่ว่ามิคาสะจะโจมตีมันไปเท่าไหร่มันก็สามารถฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว ส่วนทางด้านของเอเรนที่ยืนสังเกตการอยู่ด้านหลังก็นึกขึ้นได้ว่าตอนที่ไททันค้อนสงครามแปลงร่างมันจะก่อตัวจากข้างล่างขึ้นข้างบนซึ่งจริงๆแล้วไททันตัวอื่นๆจะเริ่มก่อตัวจากจุดที่มีร่างจริงนั่นก็คือต้นคอ แถมยังมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับเส้นด้ายขนาดใหญ่เชื่อมโยงกับเท้าของมันอยู่นั่นทำให้เอเรนมั่นใจแล้วว่าร่างจริงของไททันค้อนสงครามซ่อนตัวอยู่ในซากปรักหักพังเอเรนจึงไม่รอช้ากระโดดแปลงร่างแล้วล้วงเอาร่างจริงขึ้นมาซึ่งร่างจริงของไททันค้อนสงครามในตอนนี้มันได้สร้างผลึกที่เหมือนกับของแอนนี่คลุมร่างเอาไว้เอเรนได้ดึงเส้นใยที่คอยควบคุมไททันค้อนสงครามออกทำให้มันหมดสติและล้มลงในทันที ในขณะที่เอเรนกำลังจะกินไททันค้อนสงครามอยู่นั้นแกลเลียตที่อยู่ในร่างไททันกามที่รอจังหวะอยู่ก็ได้พุ่งตัวเข้ามาแล้วกัดไปที่ท้ายทอยของเอเรนแต่ก่อนที่มันจะได้กัดลีวายได้พุ่งตัวมาด้วยความเร็วแล้วฟันไปที่บริเวณกามของมัน ทำให้กามเกิดความเสียหายและไม่สามารถกัดทะลุท้ายทอยของเอเรนได้แกลเลียตที่เห็นในความเทพของลีวายก็รู้ได้ทันทีว่าเขาเป็นแอคเกอร์แมนมันจึงเกิดกลัวขึ้นมาแล้วรีบใส่เกียร์หมาในทันทีแต่มิคาสะได้ใช้หอกสายฟ้าสกัดมันเอาไว้แล้วหน่วยสำรวจก็ได้เข้ามารุมโทรมมันในทันทีแต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของมันเพราะไททันเกวียนที่ติดปืนใหญ่ไว้บนหลังยิงสกัดไว้ได้ทันไม่อย่างนั้นมันคงนั่งไม่ได้ไปอีกหลายเดือนการโจมตีครั้งนี้ทำให้หน่วยสำรวจตายไปหลายคนในขณะที่เอเรนเผลอไททันค้อนสงครามก็ได้สร้างร่างใหม่ขึ้นมาแล้วโจมตีเอเรนแบบเต็มๆทำให้มิคาสะตกใจเป็นอย่างมากส่วนอีกด้านไททันอสูรก็ได้ปรากฏตัวออกมามันได้สั่งให้ไททันกามและไททันเกวียนจัดการหน่วยสำรวจให้หมดอย่าปล่อยให้ใครหนีรอดไปได้ส่วนทางด้านหน่วยสำรวจก็ไม่ได้เกรงกลัวและพร้อมเข้าประจันหน้าในทันที